Motherfucker 18 ปีขึ้นไปเบรอเบรอ รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
กราบสวัสดีวันนี้ก็มาพบกับเฮียหมูกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับค่าย PG ค่ายเดิมที่ Big PG ของเรานะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นก็แนะนำเลยนะครับผมที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม ไปครับเกมนี้เกมกิมจิของค่าย PG นะครับผม ปั่นไปวันนี้ก็เอาทุนมาที่ 50,000 บาทนะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นก็แนะนำเลยนะครับเกมนี้ก็แตกดีเหมือนกัน ดอกนี้ โจ๊ะไปเดเจมาอีก ปั่นไปเรื่อยๆที่เบ็ด500 บาทนะครับ ปั่นไปครับเราเอาทุนมาเยอะเราไม่ต้องกลัวหมดอยู่แล้วครับ ปั่นไปที่เบ็ด500ก็สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามช่องหรือว่ากดถูกใจช่องผมแนะนำให้กดให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหมูได้ทำคลิปต่อไปให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เอมาดอกนี้เต็มหน้า750ต่อไหม 1,250 ไปกันยาวๆครับ สำหรับใครที่อยากให้เฮียเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวเฮียจะไปเล่นให้ครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆที่เบ็ด500ครับ มาไหมยังไงดอกนี้500ดอกนี้อีก300เจมาไหมเจมาอีก225 บาท ปั่นกันยาวๆจ้าปั่นไป ก็ แตกไม่แตกไม่รู้ก็ดูที่คลิปนี้เอานะครับผมก็เอาทุนมาที่ 50,000 ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กำไรอะไรก็เดี๋ยวรอเข้า free spin เดี๋ยวรู้จักกันเลย ไปกันต่อครับที่ bet 500เหมือนเดิมนะครับผม กดไปยาวๆกดไปจนเมื่อยกดไปจนมือหงิกแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นเฮียขอแนะนำนะครับเป็น Big PG นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับผม ก็เป็นเว็บประจำที่เฮียเล่นเลยนะครับว่าเว็บนี้สุดยอดจริงๆก็การันตีการถอนการฝากบอกเลยว่าฝากไวมากด้วยระบบ auto หรือเรียกกันในชื่อว่าระบบฝากถอน The Flash นะครับผมก็ไวยิ่งกว่า The Flash อีกก็คิดเอาแค่นี้นะครับผม ไปกันยาวๆครับที่ bet 500 ตอนนี้เงินก็เหลืออยู่ 42,575 บาท คิวมาดอกนี้300จ่ายไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แต่ผมก็ยังจะเล่นให้ดูอีกนะครับ ก็ที่เล่นให้ดูก็เป็นสายปั่นแนะนำมานะ ก็จะเล่นให้แตกให้ได้เลยบอกก่อน หมดก็หมดได้ก็ได้ครับ
Okay.
สำหรับ FC ผมทำได้อยู่แล้ว ฝากกดติดตามฝากกดไลค์คลิปด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหมูได้ทำคลิปอีกนะ คลิปดีๆมีคุณภาพแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วบอกก่อน ปั่นไปเรื่อยๆจ้าที่500วายมา เคมาต่อ สวย สวย เจ อ้าวคิวได้เว้ย2,250 บาท โอ้โหเสียดายวายมาข้างล่างเต็มเลย ตอนนี้ก็ยังไม่มีช็อตหวือหวาอะไรนะครับผม เดี๋ยวผม ทำให้ speed ความเร็วให้ดีกว่า เดี๋ยวน่าเบื่อกันเกินไป มากันต่อครับซื้อไปเลยแล้วกันที่ 15,000 วัดกันไปเลยว่ามันได้หรือไม่ได้นะ ตอนนี้ทุนเราก็เหลืออยู่ที่ 21,750 บาทนะครับผม ขออีกตัวได้ไหม scatter อีกตัวสวยครับ scatter 5 ตัวครับ free game อยู่ที่ 12 หมุนนะ ดอกนี้ 1,260 บาท ไม่มีมาต่อ มันก็จะเก็บคูณไปให้เรื่อยๆนะครับก็แต่ละ combo มันก็จะเก็บคูณเรื่อยๆ คล้ายๆเกมทั่วไปของ PG เลยก็ มันอยู่ที่เกมไหนมันจะแตกไม่แตกแค่นั้นเอง เอ้ยอย่าฟรีดิ คูณไป ตัววายมาดอกนี้ขึ้นคูณ4แล้ว90 บาท360มาไหม เสียดาย เก็บคูณเรื่อยๆ เอมาขึ้นคูณ6แล้วนะครับ ปั่นไปตัวนี้คิวมา โจไปที่960 บาท ขึ้นคูณ7ไหม วายมาอีกลองนี้ A แถวหน้าโอ้โหไม่เป็นไรครับก็ยังมาอีกคูณไปแล้ว 1,120 บาทยังให้คูณ9ต่อ 1,440 วายมาข้างหน้าอีกคูณไปอีก 1,000 12,000 บาท เจมาอีกคูณ12แล้วมึง 1,980 มาอีก ตัว Y ขึ้นอีก K ได้เปล่า K ได้เปล่า ดอกนี้เต็มเต็ม 35,490 บาทโอ้โหพากไม่ทันเลยลิ้นพันกันไปหมดแล้วตอนนี้ คูณไปเรื่อยๆแล้วกันตอนนี้เหลือ free game อีก3ครั้งนะครับ ไปที่ big win นะ บอกเลยว่าสุดจริงๆเกมนี้ผมบอกแล้วว่าอย่าให้เข้า scatter ที่3ตัวเดี๋ยวจะหนาวกันไม่ใช่3ตัวดิ4ตัว ขออภัยด้วยนะครับ
What the fuck?
mega win แล้วตอนนี้ ขึ้นซูเปอร์ไหม super mega win นะครับ ไปกันยาวๆครับ ก็เอาทุนมาที่ 50,000 นะครับเล่นได้ก็ควรพอนะอย่าดันทุลังเล่นต่อไม่งั้นจะเสียอย่างเดียวนะครับผมเตือนไว้ก่อน หมายนี้ก็ได้มาที่ 62,470 บาทเหลืออีก2ครั้งให้ไหม เหลืออีก2ครั้งให้ไหมมาคูณ16ไปที่640 K ไม่มา free game ขาดอีกตัวเดียว โอเคครับผมไม้นี้ก็ปิดมาที่เท่าไหร่ครับ ไม้นี้ปิดมาที่ 65,530 บาทครับผมโอ้โหสุดจริงๆ ก็ได้กำไรมาที่ 30,000 แล้วเอาไงต่อปั่นไปลดเหลือเบ็ด100ครับปั่นไปเรื่อยๆดีกว่า กำไรมา 30,000 ผมอุ่นใจแล้วนะครับ ผมมองว่าเกมนี้ก็เล่นค่อนข้างยากนะก็ค่อนข้างแตกยากแต่เวลาเข้า free game มัน ก็เห็นกันอยู่นะครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็มาตามกันได้เลยนะ ที่ Big PG นะครับ @BigPG หรือว่าลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวเฮียจะทิ้งไว้ให้นะครับวันนี้เฮียก็ขอตัวลาก่อนดีกว่า เฮียว่ามันน่าจะไปได้แล้วแหละก็เอากำไรแค่ 30,000 นะครับก็กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหมูสวัสดีจ้า
Motherfucker 18 ปีขึ้นไป รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค